ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในเป็น EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 สำหรับ EP นี้จะเป็นใบตรวจคำชะโนดนะครับ ใบตรวจคำชะโนด เข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวด เข้าตรงไหนก็ไปติดตามในคลิปนะครับ ก็เขาจะมีใบตรวจลอตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ เป็นใบตรวจลอตเตอรี่คำชะโนด ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนเหมือนเคยนะครับคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าแรกนะครับ หน้าแรกที่แอดจะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นใบตรวจครับ รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 99 นะครับ 99 3 ตัวท้ายนะครับ 636 นะครับ จะไปหลักหน่วยนะครับ 636 ตัวนี้นะครับ แล้วก็รางวัลที่ 3 นะครับ รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 10 นะครับ 3 ตัวท้ายนะครับ วันนี้ได้ 819 นะครับ 819 819 63 นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน ก็มากันต่อนะครับ มาต่อ เทพทันใจนะครับ เทพทันใจ งวดที่แล้วหนีไปบนนะครับ หนีไปบน 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ แอดทำเป็นบนล่างเลยนะครับงวดนี้ให้เด่นมาที่ 089 นะครับ 089 วันนี้ก็ชนกันที่ 8 นะครับ ชนกันที่ 8 ชนกันที่ 8 นะครับวันนี้ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ทีเด็ดของเราเนาะ สายออกกำลังกายนะครับ สายออกกำลังกายไม่ควรพลาดนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ ให้โชคลากมะเดื่อนะครับ ลากมะเดื่อ เพราะตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวนี้เนาะ มณีนาคราชนะครับให้ 9 นะครับ ม้าคู่นะครับ ให้เด่นไปที่ 6 นะครับ ก็จะมี 4 6 5 6 นะครับ 4 6 5 6 4 แฉกนะครับ 4 แฉก 0 1 08 18 28 แล้วก็38นะครับ38นะครับ ถ้ำบาดาลนะครับถ้ำบาดาล ให้เด่นมาที่4กับ3นะครับ4กับ3สำหรับ2ตัวก็จะมี49 40 39แล้วก็30นะครับ เด่นถ้ำพญานาคครับเด่นถ้ำพญานาค ให้เด่นมาที่9กับ5นะครับ9กับ5งวดที่แล้ว4แชร์เข้านะครับให้9นะครับให้เด่น9เนาะ งวดที่แล้ว4แชร์เข้านะครับตัวเด่นเขาให้ที่9นะครับ มี95 96 97 98นะครับแต่จับคู่ไม่เข้านะครับงวดนี้ให้เด่น8นะครับ4แฉกนะครับ เรามาทำพญานาคต่อนะครับ9กับ5นะครับ98 58ก็94 59นะครับ4ตัวนะครับ ก็สำหรับยามเช้านะครับ งวดที่แล้ว ให้เข้าไปที่3นะครับ39นะครับเข้าไปคู่โต๊ดนะครับ วันนี้ก็74 75นะครับ74 75เนาะ งวดที่แล้วให้93นะครับออก92เนาะ เอสโชว์ของเก่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดกฎเนาะ ก็ ไม่กล้าเอามาโชว์นะครับเดี๋ยวผิดครั้งที่2นะครับ เต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่ง987นะครับ987งวดที่แล้ว1 3แล้วก็4นะครับ มาที่3นะครับมาที่3ก็งวดนี้โคตรฮิตนะโคตรฮิตเข้า06นะครับงวดที่แล้วโคตรฮิต วันนี้035นะครับ035 03 33 55 04 30 50แล้วก็05 31แล้วก็51ครับโคตรฮิต วันที่แล้วเข้า06ตรงๆนะครับโคตรฮิตเนาะ ส่วนพบค่ำนะครับพบค่ำโน้นเด่น5 35กับ45นะครับ35กับ45ก็ นี่อะไรนะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุม79 89ก็92นะครับ งวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ดนะครับ23เนาะ23ก็พศเกิดแอดนะครับพศเกิดแอดพศเกิดแอด ก็วันนี้เด่นที่3นะครับเด่นที่3มีชนอยู่เจ้าหนึ่งแม่นๆนะครับชนอยู่เจ้าหนึ่งแม่นๆ จะออก38หรือเปล่านะครับ38 34 35นะครับ38 34 35เนาะ ก็จำแม่นๆเขาก็ ให้เข้าประจำนะครับ34 35 36 37 38นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ38 33 34 35 36 37 38 39นะครับ เล่นได้นะครับ ตอนนี้เด่น8นะครับชน8มา38หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ